สวัสดีครับลุง
เออมีอะไร
ก็ไอเนี่ยไอเสื้อที่เขาใส่เหมือนลุงเนี่ยมันพูดไม่เพราะเลยอะแม็กไม่ชอบ
พูดว่าอะไร
มันบอกว่าเพื่อนแม็กเตี้ย
เรียกฉันไอ้เตี้ย
คนไหน
ชัวร์
คนไหนอะคนไหน
ชัวร์เนี่ยไอ้แว่นเนี่ย
เนี่ยฉันบอกว่าไอ้เตี้ยหลบดิ
หมายหมายถึงว่าว่าว่าคนไหนว่าเตี้ยน่ะ
อืม นี่มันว่าไอ้คนนี้แก
เตี้ยไง
อ๋อ
เขาเรียกตัวเล็ก
เออฉันยังเด็กเองอ่ะฉันยังสิบหกอยู่เลย
เออ เออฉันว่าแต่ว่ามันก็ว่าถูกแล้วแหละทางนั้นอ่ะ
ไอ้เวน
ทำไมไม่เรียกไอ้ตัวเล็ก
ไอ้เวน
เอ้ย
อ่ะ
อ้าว
เวนเอ้ย
ก็ถูกนี่หว่า
มันก็ถูกแล้วนี่หมายถึงว่าก็ถูกแล้วนี่ใช่ไหม
เออก็ถูกนี่หว่า
แล้วเปลี่ยนคำพูดไม่ได้หรือยังไง เรียกไอ้ตัวเล็กได้ไหมรอบหน้า
โอ้ย
เออ
น่ะ
ไอ้มืดหลบดิเอาไหมเอาหรือจะเอาไอ้มืดดิ
นี่คำก็มืดสองคำก็มืด
ฮะ
เอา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 ยังไงเอาเอามืดหรือว่าเอาเตี้ย
แกเลือกมาไป
เนี่ย
สรุปแล้วนายอยากให้เขาเรียกนายว่าอะไรพวกบอกไปเดี๋ยวแม็กเคลียร์เอง
เรียกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้มืดหรือไอ้เตี้ย
เออ
งั้น
ไอ้กลวก
รู้ว่า
ไอ้กูว่า
เนี่ย
แกแม่งโคตรแก่เลยว่ะคำด่ายังแก่เลยอะ
โอ้โห
เออ
โถ่เอ้ยพวกนมเหม็นแกพูดอะไรวะ
รถก็แก่
โอ้โห
นี่ถามจริงนะ
กั๊กยังแก่เลยอะ
ไอ้เสื้อนี่ได้ซักมั้งหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้โห
เออฉันยังใส่ทุกวันเลยนะพวกแกเนี่ยฉันเห็นหลายรอบ
คำด่าคลาสสิก
ชัวร์
แล้วอะ
เออ
เจอมาเยอะนะไอ้คำนี้ ขอคำใหม่
อืม
ความใหม่เหรอ
คิดไม่ออก
ฉันรอได้เร็วๆ
อืม พวกเสื้อ
เอาคำใหม่
เดี๋ยว
กั๊กเหม็นนะ
เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง
ไม่เอา
โอ้โห
อื
คำนี้เจอมาเยอะแล้ว
มพวกหลักแร้
เอางี้เอางี้
มันซ้ำแล้ว
แห้งเหรอ
คิดออกแล้วคิดออกคิดออกแล้ว ไอ้โซ่ขึ้นสนิม
อือหือ
อืม
อืม
อืมไอ้รักแร้แห้ง
อืม
ฉันไม่อยากกระทืบเด็กอ่ะแกรีบใส่หัวไปดีกว่า
อืม
อ้าวเฮ้ย
ไป ไปเสีย
แล้วคิดว่าแก่แล้วไม่เคยโดนเด็กกระทืบหรือยังไงวะ
เออ
ดูก่อนว่าฉันมากี่คน
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนับแป๊บนับแป๊บนึงนะ
เออ
ใครกันแน่ที่จะโดนกระทืบวะ
เออมาสี่นะเว้ย
สามหรือเปล่าไอเวนเนี่ยฉันเห็นสามแล้วในสายตาฉันน่ะ
แกก้มลงมองเพื่อนฉันใหม่สิ
คนแก่ตาไม่ดีเหรอวะ
โอ้สี่สี่คนเลย
เอา
โอ
ไอ้เวน้
ยเวดี้
เออ โทษทีอ่ะ แกเตี้ยเกินไปอ่ะ
ฉันเริ่มจะอดใจไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ฉันก็บอกว่าฉันยังเด็กไงเวน
แกเท่าไหร่เนี่ยฮะ
สิบหก
ไม่ส่วนสูงไอเวนฉันถามส่วนสูงเนี่ย
เอา
อืม
นี่ดูเหมือนแกเนี่ยมันจะเหยียดหยันเพื่อนฉันมากไปแล้วนะไอ้อีหน้าหล่อ
โอ้โห
หนึ่ง
พูดดีมากเลย
สองสามสี่โอ้ย
เนี่ย
แกขาดไปอีกเยอะที่จะเรียกว่าหลุมบูฉันได้เข้าใจหรือเปล่าฮะ
แล้วแกมีกันสามคนเนี่ยนะฉันก็ต้องรุมแกได้สิ
แค่นี้ไม่พอไอ้นี่อะนับเป็นครึ่งตัวพอนะไอ้นั่นอะ
อืมแม่งสามนับสามครึ่งซะด้วย
ฉันให้พวกแกมาเป็นกองทัพเลยไอ้เวน
เออ
เป็นกองทัพเหรอ
นี่ฟังกันนะ ครั้งหน้าถ้าเห็นเพื่อนฉันเนี่ยให้เรียกว่าตัวเล็กเข้าใจไหม ห้ามเรียกว่าไอ้เตี้ยอีก ไม่งั้นครั้งหน้าที่จะไม่เตือนแบบนี้ เข้าใจไห ฉันน่ะแมกนัม
แมกนัมเหรอ
รุ่นใหญ่
ไอไอติมไอติมแล้วไงวะใช่ไหม
เขตเซา
แมกนัมฉันขอพูดคำเดียวกับแก
พูดมา
แกแปรงฟันบ้าง
<laughs>
แกจะฝากอะไรก็ไปแปรงฟันไว้ดีกว่า
ไอเวนนี่แกว่าเพื่อนฉันเหรอวะ
แม็กนัมแกรั่วว่าโดนเขาด่าแล้วขำอะ
อืม ไม่เป็นไรปากฉันเหม็นจริงฉันรู้
ไอ้นี่มันรู้ตัววะ เออเอออย่ามาอย่ามายืนขวาฉันอย่ามายืนหลังขวาฉันฉันไม่ชอบเข้าใจปะ
เอาละ ครั้งหน้าอย่าเรียกเพื่อนฉันอย่างนี้อีกเข้าใจไหม
เออไอหัวเกรียน
อืม
ไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือน
ไอรอยสักไอหัวทองหนวด
อืม
ไอ้รักแร้แห้งไอ้
เออ
แม่งชี้ด่าเรียง
กักเหม็น
ไอรักแร้ไอรักแร้เปียก
ตัวเลยวะ มันจะถอนงอกเราหรือไงวะอะ
ไอรักแร้ชื้นเล็กน้อย
นี
ไม่อยากกระทืบเด็กอะ
่
อย่าเอามือดำๆ
แกรีบใส่หัวไปซะ
จับ
ของแกออกจากเสื้อฉันไป
อื้อหือมือแกก็ดำนะหลังมือเลย
อะไรเขาเรียกว่าสักเว้ย
เออว่ะ
สักอะไรโถเฮ้ยสัก สักนึกว่าขี้เกียจ
สักหรือเอาหรือว่าล้างตูดไม่ล้างมือวะ
นี่สักมันต้องสักคออย่างฉันดิแกจะไปสักเปาะแปะหลังมือหลังคอเนี่ยแล้วหนังหนังอ่อน
เออ
แกอะไรแมกนัมคอไลน์หรือไงวะฉายาแกเนี่ยฉันตั้งให้ดีมะ
รุ่นใหญ่ก็สักกัน ก็ตอนแรกมันเป็นขี้ใครไงฉันเลยไปสักที่ผมเพื่อนไว้
คาร์บอน เขาไม่ได้เรียกว่าฮีไคคาร์บอนลอสซานโตสฉันเรียกว่าคาร์บอน
เฮ้ย
อะไรนี้นะแกรู้ว่าฉันได้จากไหนมาน่ะ
พูดเริ่มไม่เข้าหูแล้วว่ะ
แกจะไม่พูดคำนี้กับฉันหรอกนะ
แมกนัมคอไลน์คงไม่เหมาะกับแกอะฉันว่านะต้องแมกนัมคาร์บอน
อืม
เนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว
เอาละฉันให้โอกาสแกถอยหลังไปดีกว่าแล้วเชิดจะมีน้ำโหแล้ว
เนี่ยเนี่ยฉันฉันก็จะฉันก็จะพูดแบบเดียวกันนะไอ้พวกเด็กเมื่อวานซื้อหรือว่าแกรีบใส่หัวไปเสียก่อนจะไม่ได้ไปเข้าใจปะ
ไอ้ตะลุงที่โถเฮ้ย
ฮะ
เอาไงดีพวก
นี่ถิ่นแกไงวะฮะ
อย่ารังแกคนแก่ดีกว่าแล้วฉันว่า
ลอสซานโตสเนี่ยมันคือถิ่นฉันหมดเข้าใจปะฮะแกเหยียบย่ำไปตรงไหนนะมันก็คือถิ่นฉันเข้าใจปะ
เฮ้ย
ฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
คนของฉันมีทุกที่เวน
ถูกต้อง
นี่ลุงพูดจริงเหรอลุงเป็นรุ่นใหญ่เหรอ
แน่ใจเหรอ
ถูกต้อง ชัวร์
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริง แกจะพิสูจน์หรือเปล่าล่ะ
พูดจริงเหรอวะพวกไอ้ตะลุงพวกนี้นะ
จะดูไม่เหมือนแล้วไงวะ
ไม่ว่าแกจะทำอะไรอยู่ที่ไหนฉันรู้หมด
เฮ้ย
แกจะไปทำงาน นั่งกินข้าวไปกับสาวฉันรู้หมด
คุณพระ
ที่นั่งขี้เองก็รู้อะบอกให้
รุ่นใหญ่เลยวะเนี่ย
โยเซบัส เย็นๆนะพวก
อ้าว
เสีย
ฉันว่าปล่อยตะลุงพวกนี้ไปดีกว่าแล้วเขาเป็นรุ่นใหญ่จริงแล้วเราจะแย่นะเว้ย
ไอ้มันพูดไม่เข้าหูเว้ยแกยอมเหรอ
เฮ้ยถ้าเป็นรุ่นใหญ่จริงแล้ว
ไอ้เวน
นี่นี่
ยังไงวะ
ใหญ่อะไรอ่ะหำยังเล็กขนาดนี้จะใหญ่ได้ไงวะ
ฉัน
เออ
ฉันว่า แกดูอะไรบางอย่างแล้วแกค่อยตัดสินใจก็ได้นะเข้าใจปะ
ดูอะไร เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เออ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 เราเราเราว่าพวกเราไปดีกว่า
แล้ว ฉัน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 ว่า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 มัน
ไปไปไป เฮ้ย
อืม
รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ขอโทษครับ เวียนเลย
ลืมอะไรหรือเปล่าฮะ มันลืมอะไรเปล่าวะ
นั่นดิ
แกแกรับสายเลยไม่มีอะไรหรอกไอ้พวกเด็กพวกนั้น
อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะกำลังไปนับหนึ่งถึงสิบ
มันลืมของแล้วเปล่าวะแม่งไม่บายสักทีนะ ฮะ เก็บไม่ได้มันได้เก็บ
เลย